สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงบรัสเซลส์ประเทศเยอรมนีว่าประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงกล่าวนอกรอบการประชุมผู้นำสหภาพยุโรปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าความเป็นเอกภาพของยุโรปเป็นเรื่องสำคัญซึ่งรวมถึงมิตรภาพและความเป็นพันธมิตรระหว่างเยอรมนีและฝรั่งเศสท่ามกลางรายงานหลายกระแสที่ระบุว่ารัฐบาลเยอรมนีและฝรั่งเศสเลื่อนกำหนดการหารือแบบพบหน้าระดับเจ้าหน้าที่ตั้งแต่สัปดาห์หน้าไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้าเป็นอย่างน้อยเนื่องจากสองประเทศมหาอำนาจของยุโรปยังคงมีความเห็นไม่ลงรอยกันเกี่ยวกับนโยบายระดับทวิภาคีและระดับภูมิภาคในด้านพลังงานและกลาโหมนอกจากนี้แหล่งข่าวให้ข้อมูลว่าผู้นำฝรั่งเศสไม่พอใจที่รัฐบาลเบอร์ลินประกาศมาตรการด้านพลังงานมูลค่า สองแสน ล้านยูโรหรือราว เจ็ดจุดสี่เก้า ล้านล้านบาทโดยไม่มีการปรึกษาหารือล่วงหน้ากับรัฐบาลปารีสและการที่เยอรมนีกับสเปนมีแผนก่อสร้างท่อก๊าซข้ามเทือกเขาพิรินีซึ่งเป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างฝรั่งเศสกับสเปนเพื่อลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียแต่ฝรั่งเศสมองว่าไม่สอดคล้องกับนโยบายพลังงานสีเขียวและการที่เยอรมนีเป็นตัวตั้งตัวตีให้ยุโรปจะซื้อระบบป้องกันทางอากาศของสหรัฐมากกว่าจะใช้งานสินค้าที่ผลิตในยุโรปด้วยกันด้านโฆษกรัฐบาลเยอรมนีกล่าวว่านายกรัฐมนตรีโอลาฟโชลส์จะไม่หารือกับฝรั่งเศสในประเด็นที่ไม่สามารถตกลงร่วมกันได้อย่างไรก็ตามโฆษกรัฐบาลเยอรมนียืนยันว่าผู้นำเยอรมนีจะพบหารือกับมาครงนอกรอบการประชุม อี ยู ในครั้งนี้